บ้านเกิดฝนธนสุนทรค่ะ วันนี้ทางทีมงานไม่พลาดนะคะจะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับบ้านของสาวฝนกัน ต้องบอกว่าก่อนหน้าเองเนี่ยเจ้าตัวก็เคยอยู่บ้านในหลังที่ไม่ใหญ่เป็นบ้านไม้ธรรมดาธรรมดานะคะสำหรับชีวิตคู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากล้าเปิดใจแล้วค่ะ คนที่ดูแลเธอดีที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือผู้จัดการส่วนตัวสาวหล่อที่หลายท่านคงจะได้เห็นว่าคุณเอกับทางด้านของสาวฝนเองเนี่ยไปไหนก็ไปมาด้วยกันตลอดนะคะชนิดที่ว่าตัวติดกันเสมอเลยแล้วค่ะ แต่ทั้งคู่ก็ยังคงมีพื้นที่ที่ดีและเคารพต่อพื้นที่ของกันและกันค่ะ โดยทางด้านของก่อนหน้าเองเนี่ยเจ้าตัวก็เล่าว่าคือแบบเนี่ยมันไม่ใช่กองขยะนะมันเป็นมหาสมบัติของเราเป็นอาหารที่ดีที่สุดเลย คือตอนนั้นเหมือนประมาณว่าเราอ่ะเก็บขยะขายคือมันไม่มีทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นว่าตรงนี้กลายเป็นมหาสมบัติที่ดีที่สุดที่จะต่อยอดชีวิตเราอาหารที่อร่อยที่สุดตอนนั้นคงจะเป็นไข่เจียว เพราะว่าทั้งหมดสิบคนที่บ้านไข่เจียวเนี่ยมันไม่ได้ผสมน้ำ แต่ถ้าไข่ตุ๋นเนี่ยมันจะกินบ่อย แค่สองฟองแต่ผสมน้ำมันจะเยอะแล้วมันฟู ไข่เจียวใช้ได้หลายฟองแล้วก็แบบว่าเวลาซื้อเมื่อก่อนเนี่ยก็สามารถทานได้หลายวัน ก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้ในเรื่องของความรัก คนที่สาวฝนเองกำลังดูใจกันอยู่นั่นก็คือเป็นน้องแดนเซอร์สาวหล่ออายุห่างสามปีตอนนั้นเนี่ยมีทั้งคนในวงการนักการเมืองข้าราชการเยอะแยะไปหมดนะ ทุกคนคิดว่าเราคบสาวหล่ออยู่ ทุกคนก็กระเจิงหายไปก็เราก็สบายใจ คือเขาดูแลดีมากจากแดนเซอร์ก็ให้มาเป็นผู้จัดการเลย ตอนแรกไม่ได้คิดอะไร แต่เขาก็ตรงตามที่เราชอบ น่ารักร่าเริง รู้สึกดีโดยที่ไม่รู้ตัวด้วย ดูแลกันมาสิบเก้าปี คำนี้บริสุทธิ์ใจ เขารู้สึกกับเราตลอดเวลาคือไม่เคยเปลี่ยน เราโชคดีมากที่เรามีเขา สิบเก้า ปีนี้ เขายังคงเสมอต้นเสมอปลาย ยังไงทางทีมงานก็ขออวยพรให้มีความสุขมากๆล่ะค่ะ